คือใช่หน่อย
ครับมื้อนี้ลุงจงพามาเบิ่ง แม่เฒ่ารับปริญญา <laughs> เอ้ยเนาะ แม่ยายลุงจงรับปริญญา แม่ป้าเสริม <laughs> พอดีเป็น กิจกรรมเนาะ เป็นกิจกรรม ผู้สูงอายุ ของ องค์การบริหารส่วนตำบล คืออบตนะครับ เพิ่นมีจะกิจกรรมเนาะให้ผู้เฒ่าให้ผู้สูงวัย เป็นจั่งใดล่ะ เป็น คล้ายๆกิจกรรมเนี่ยนะเอิ้นรวมๆเนาะเป็นกิจกรรม
กิจกรรม พบปะสังสรรค์กัน
ผู้สูงอายุนี่แหละครับ
มีกิจกรรมเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่
มีกิจกรรม ก็คือ โครงการ อหย่างเรียนรู้ การเรียนรู้เพื่อพัฒนา คุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ตำบลเพชรละครครับ
การเวลาเนาะ
นั่นเป็นกิจกรรมของ
อย่างนี้แหละ
แม่น
ครับ
ปีหน้าถ้ามีโครงการอีก
อบตเขาเพิ่นส่งเสริมแม่นบ่
แม่นๆครับ
อย่างไร
ให้ผู้เฒ่าเพิ่นได้มา
ในพื้นที่ของเราก็ได้เข้าแถวหรือไม่ก็ลงชื่อไว้
พบปะกันบ่เหงาบ่ คลายเครียด
นะครับได้มาเจอกัน
ดีแล้ว
นะ
ว่าปีหน้าสิได้จักคนบ่เนี่ย <laughs> ว่าเนาะ
ผมไปดูอบต. ท่าสมบูรณ์ มีนักเรียนอยู่ทั้งหมด 110 120 คน
ขอแก๊งเก่านี่ละเล่นด้วย
ทุกท่านเตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิ
ดีมากนะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ครับ วันนี้ มันเร็วนะการเวลา
แป๊บเดียวนึงแม่
ผ่านไปแป๊บเดียว
เราไปจักเดือนนึงเนี่ย
13 พุธ
อาทิตย์หนึงก็3 มื้อนึงเนาะเออบ่แม่นอันเดือนนึงก็3 มื้อนึง
21 กุมภา มีนาทั้งเดือนเมษาทั้งเดือนพฤษภาก็ถึงวันที่ 9นะ
ไอ้อยู่บ้านมันเหงา
เวลามันรวดเร็วมาก
มันสิได้พ้อหมู่พ้อพวก
แม่น
วันนี้ก็เป็นวันก็ถามนายกบอกว่า
โดนปานใด
พ่อ
มีเป็นบุญของพวกเรานะเนี่ยถ้าไม่ใช่รับปริญญาวันนี้ในผลอาจจะไม่ตกก็ได้ <laughs> อ้าวดูการแต่งกายของตัวเองหน่อย กัดแล้วไม่สวยใช่ไหมเห็นไหมเพราะมันต้องขนานมากับลำตัว เนี่ยเห็นไหมเวลาถ่ายเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาลายมันขนานมากับลำตัวมันจะสวย ขัดมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหม เดี๋ยว นิพนธ์มายืน แล้วก็ เด็กหญิงเธอมานี่ อันนี้กัดนะ อันนี้ชื่ออะไรนะ สงวนนะสงวนนี่ไม่กัดนะ เป็นยังไง หัวหน้าระดอนเป็นไงนะ ปล่อยเลยนะครับเพราะเวลาไปห้องประชุมเนี่ยมันก็จะไม่มีลมมีอะไรอยู่แล้วนะครับปล่อย นะครับ ลมไม่ตีไม่พัดหรอกถ้าอยู่เนี้ยนะลมอาจจะพัดได้ไหนลองนิพนธ์ลอง โอ้มันเห็นพุงหรอเนี่ย ก็ดูแล้วกันนะดูแล้วกันถ้าไม่ปล่อยก็อย่างที่ ระดอนบอกมันก็โดยธรรมชาติก็อย่างนี้แหละนะครับเข้าที่ครับเข้าที่นะ แต่ที่เห็นเข็มกลัดเนี่ยเพราะว่า อบตเขาเนี่ยเวลารับเนี่ยเขารับที่ห้องประชุมห้องประชุมไม่ใช่ห้องประชุมเหมือนของเรา ห้องประชุมก็เป็นห้องประชุมที่แบบมีลมผ่านคล้ายห้องประชุมอะไรอย่างเนี้ยใหญ่ๆอย่างเนี้ยพอลมพัดไปมัน ก็พัดก็ตีอยู่นะครับ โอเคนะกรุณาเนาะใคร แขนมันยาวมากไป นะยืดไป กรรมการให้เช็คหญิงสุบินเป็นยังไงแขนเป็นยังไง ไม่แขนจะขาดเลย ยืนตัวตรงขยับมากลางๆหน่อย แขนพอดีนะโอเคนะ กระโปรงจะมันสูงใครเนี่ยมันจุดหนาอกคุณประเด็นเนี่ย ครับ จริงๆเขาจะไม่ใส่อะไรนะ ไม่สวยนะบอสวยบองามเด้อ อันนี้ ฟันเหลืออยู่ลูกซี่ป่ะ เหลืออยู่ลูกซี่ โอ้ ลักปลอมอีกใช่ไหมนะ อ้าวไม่เป็นไรถ่าย ใส่รูปแล้วเองถ่ายรูปตรงนี้นะได้นะแต่มันก็จะจบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่า พอก่อนที่พวกเราจะมาทานข้าว นะชุดอะไรต่างๆสวยงามตรงนี้นะก็อาจจะ ขอคืนละนะครับนะ มีความ นะครับแยกตามนี้แหละแยกก่อนนะใครจะถ่ายภาพบันทึกภาพ โมนกขาวเรียกโม
พอท่านลุกไปแล้วมันก็จะมีกระเป๋าตรงนั้นค่ะเวลาถ่ายภาพ น้องหน่อยน้องหน่อย อย่าเพิ่งเอากระเป๋าเก็บ เอาไปยังไงดีเอาไว้ใต้
นักเรียนที่รักทั้งหลาย เตรียมเข้านั่งประจำที่ของตัวเองให้เรียบร้อย รูปเดี๋ยวค่อยถ่าย นะครับรูปเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวมีเวลาถ่าย
แสงสว่าง นางจันยามะโพ นางราตรีคงนนกอก นางวิไลเขาโพ
วันนี้ก็ถึงคิว แม่ป้าเสริมรับปริญญาครับ <laughs> ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ส่วนมากเพิ่นก็สิถ่ายทุกคนนะครับเอาหนึ่งสอง สาม ก็เป็นโครงการดีๆของ
นางสมคิดมาตรามูล
องค์การบริหารส่วนตำบลเพชรละครเนาะครับเนาะเพิ่นส่งเสริม การเรียนรู้เพื่อ คุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยครับประมาณนี้ครับ
แม็ก
เดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆขององค์การบริหารส่วนตำบลเดี๋ยวลุงจงเอามาให้
ถ้างั้น
เพื่อนๆได้รับชมอีกเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อนุญาตลืม นางสนองหงสา